ครับผมสวัสดีครับยืนยันการอัดคลิปวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม หกเจ็ด นะครับตอนนี้เวลาเที่ยงตรงนะครับ สายสะพายสะสมนะครับ ก็หายากมากแล้วครับแล้วก็ทุกเส้นเนี่ยสภาพดีหมด ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นของค้างสต็อกจากในร้านที่ขายนะครับ อาจจะไม่เคยถูกใช้งานเลยนะครับ หรือถ้าใช้งานก็คือใช้งานน้อยมากแขวนแค่แขวนไว้นะครับ เอาละครับเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปวิดีโอให้ดูทีละเส้นนะครับนี่ขายเหมาเป็นเซตเลยนะครับราคาประหยัดมาก นะครับเดี๋ยวชมราคาที่ที่ในโพสต์เลยนะครับ เริ่มจากเส้นแรกเลยนะครับเส้นแรกนี่จะเป็นสายสะพาย Lift Line นะครับ ถ้าเราเห็นยี่ห้อนี้ครับคือของ Made in Japan แท้เลยนะครับ แล้วก็ราคาซื้อขายเฉพาะเส้นนี้เส้นเดียวนะครับราคาของ <coughs> ยี่ห้อ Lift Line เนี่ย จะอยู่ราคาที่ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ บาทจนถึง เจ็ดร้อย บาทนะครับแค่เส้นนี้เส้นเดียวนะครับ นะครับแต่ผมขายเหมาท่านที่พร้อมโอนในวันนี้นะครับพร้อมโอนวันนี้นะครับ สามเส้นนี้นะครับ สามเส้นนี้ เอาแค่เท่าไหร่ดีผมขอแค่ ห้าร้อยห้าสิบ บาท เท่านั้นครับ ตกเส้นละถูกมากเลยนะครับห้าร้อยห้าสิบ บาทแล้วพิเศษแถมส่งฟรี อี เอ็ม เอส ให้ด้วย สำหรับท่านที่โอนวันนี้นะครับถ้า ไม่ใช่โอนวันนี้เป็นวันอื่นขายแยกนี่ก็เส้นหนึ่งก็จะหลายบาทครับ เส้นนี้เส้นเดียวก็สามร้อยห้าสิบแล้ว Planet Wave นี่ก็ สามร้อยขึ้นไปนะครับสองเส้นนี้ก็หกร้อยกว่าแล้วนะครับ น่ะสภาพดีครับมาดู นะครับหูคล้องยังสภาพดีอยู่นะครับ แค่มันเก่าตามกาลเวลานะครับ ลายของเขาเนี่ยจะเหมือนเรืองแสงเหมือนเป็นดาวนะครับเหมือนเป็นดาวมันก็จะสะท้อนแสงได้นะครับพวกเล็กๆเนี่ย นะครับ สีผ้าจะไล่เป็นดาวแล้วก็เป็นเหมือนกับดวงดาวนะครับ ไล่จากบาง ตรงนี้เป็นสีอ่อนตรงนี้เป็นสีเข้มนะครับ ตรงนี้เป็นสีเข้มๆเหมือนกับมืดลงมืดลงเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นเรืองแสงนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตอนตอนที่เขาไม่โดนไฟอ่าอย่างนี้ครับพวกเนี้ยเกล็ดๆนะครับ มีความเงาเป็นเกล็ดสะท้อนแสงนิดๆนะครับ หูอีกข้างก็สภาพดีครับ แค่มันแอนๆหน่อยนะครับ คล้องก็เดี๋ยวไปคล้องก็ หายแล้วครับ เห็นไหมครับ หูสายสะพายของผมแต่ละอันเนี่ยเหมือนไม่เคยใช้งานเลยนะ ยังชิด แนบสนิทเลยนะครับเดี๋ยวดูด้านหลังด้วยครับด้านหลังเป็นแบบนี้ครับ สายสะพายพวกนี้ซื้อไปแล้วมันเท่ครับมันไม่ค่อยมีคนมาซ้ำกับเรานะครับลายเขาจะไม่ซ้ำนะครับ นะ เป็นผ้าถักหนาแข็งแรงนะครับ ปรับสั้นยาวได้สบายเลยนะครับสะพายอยากสะพายต่ำๆเท่ๆสะพายสั้นๆเท่ๆปรับได้หมดทั้งสามเส้นนะครับ เส้นต่อไปครับเป็น Planet Wave ครับ เห็นไหมครับ หูคล้องนี่แทบจะเป็นมือหนึ่งเลยยังไม่เคยใช้งานเลยมั้งครับเนี่ย แค่เก่าตามกาลเวลาเท่านั้นเอง เป็นผ้าจะออกผ้าลื่นๆนะครับ Planet Wave นะครับ สวยคล้ายๆดูคล้ายๆลายเกล็ดงูนะแต่จริงๆมันเป็นแค่ผ้าถักนะครับ ผ้าเขาเหมือนกับว่าเย็บ เป็นลายนะครับสวยมาก สีออกน้ำตาลดำนะครับ สวยมากครับสวยมาก นี่ครับหูอีกข้างหนึ่งเห็นไหมครับ แทบจะไม่มีรอยใช้งานนะครับ มาดูด้านหลังกันครับ สวยงามมากครับเป็นหนังนะครับตรงนี้ เส้นนี้เส้นเดียวก็จะคุ้มแล้วมั้งครับเนี่ย <laughs> นะครับ แบ่งกันไปเสร็จครับ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นลายปรับสั้นยาวได้ ได้ตามปกติเลยนะครับอ่าเส้นนี้ก็เป็นสายแจ็คธรรมดานะครับ เขาเขียนว่า Fender แต่รุ่นนี้ก็ไม่เคยเห็นนะครับเป็นสายผ้าธรรมดาตรงนี้เป็นหูหูตรงนี้เป็นเท่ดีเป็นหนังนะครับ ตรงนี้เหมือนเก็บติ๊กหรือเบอร์สาวๆได้นะครับว่ากันไป นะครับตัว ตัวสายสะพายเป็นแบบเรียบง่ายนะครับเป็นแบบ ผ้านะครับ ผ้าธรรมดาผ้าถักอย่างนี้ครับ สภาพดีนะครับหูหูของสายสะพายเหมือนกับ ใช้งานมาน้อยมากนะครับ นี่ครับ เหมือนแทบจะไม่ได้ใช้งานเลยอีกข้างนึงก็เหมือนกันครับเป็นผ้าถักบางๆสวยครับคลาสสิกนะฮะ เรียบง่ายสุขุมเป็นผู้ใหญ่นะครับเส้นนี้ นะครับ โอเคแล้วครับถ้าท่านใดสนใจก็ เรียนเชิญครับซื้อของกับผมก็สบายใจได้นะครับ มีคลิปวิดีโอมีอะไรตั้งใจทำให้ด้วยใจนะครับตั้งใจทำให้เลยนะครับ ขอบพระคุณจากใจครับ